นี่ ไส้อั่วหมาพี่น้อง เมนูเด็ดประจำบ้านโอ้ยเป้เลย นี่เลือดแปลง ของแท้ มันคือซ้ำกุ้นเลยเนาะมันก็เติมบ่อยเติมไม่ปกติเนาะ
มือเต็ม
เออ
แดง
อ่าเปียกแม่กินหน้าแต่
เลือดแปลงหมาพี่น้อง โอเค
พี่น้องท่านกินแล้วมากิน
พอได้กล้ากินมาลองมึงเด้อ กินกันนอกจากกล้าได้กันก็ได้
แซ่บ
แซ่บอยู่
เลือดมาดำเป็น
โจกเลี้ยงเลยเหรอ
ยา
โอ้
เป็นยาพ่อมเลือด
เลือดมาดำพี่น้องนี่สร้างผู้เป็นคนแต่งรับเป็นคนแต่ง คันบ่มีประสบการณ์เฮ็ดบ่ทันเป็นเด้อันนี้ก็ได้ สุดยอดสุดยอด อันนี้อบ บ่ได้คิดตัวได้ว่าเวียนไปสู่เจ้าว่าคิดตัวว่าเป็นแนวอื่นนี่ นี่สังเกตอันนี้นี่ ตีนนี่ ยังคิดตัวว่าเป็น เงินเป็นอย่างบ่แม่นนะหมาแท้ๆนี่แหละ ครั้งแรกนี่ครั้งแรกของการมาเห็นเฮ็ด เลือดแปลงหมา สุดยอดพี่น้อง อันนี้ไส้อั่ว ไส้อั่วหมา เจอเล่นคันมันเล่เล่บ่อยติดกันท่าลำเนาะ
อืม ก็ จะแบบเป็นถ้าพูดโบราณนะมันบ่จะเจาะเลือดนะเป็นเลี้ยงบ่อยเป็นไฮเติมฝรั่งน่ะ เจาะถ้าขด
คนเจนลำเจนแม่นเลย
เออเจน
อืม
เปรียบเออเข้าใจได้เถอะนะ
แม่น
แต่บางทีเล่เลือดสามกว่าสิ้นเลยล่ะ
อืมอืม
สิ้นโตโตสามกำนันวะนี่เตโตโตโตสามคูณ
อืม
โตสิ้นกำเนี่ย
บอกขนาดน่าเข้าใจแล้วขนาดมินคนคือมินคือเลขคือเลขคือแซมกูเลยโอเคเข้าใจ มินเด้งขนาดน่ะเออจะเบื่อจะมินปานคือ คันเจาะน้องลำแล้วมินเด้งนะ
เออ
พอใดอยากลองเลือดมามาลองดูพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเธอได้สิเฮ็ด สู่พี่น้องกิน หูสูตรแล้วเราบอกแล้วเมื่อกี้ เฮ็ดเป็นแล้ว เธอน่าสิเฮ็ด สู่กิน เมนูเด็ดเมนูเด็ด แต่แกก็เลยสีโกนสวยนั่นติดเหลืองเนาะตันงินเมื่อกี้เมาคันเลยสีโกนในสวย
กี่โมง
เลขนี่ทายนั่นนี่เลยสีโกนสวยแต่ แบบน้ำซ้ำน้ำเอดันหันตัดเลยแต่
อืม
ถ้าติดงินนำหันกี่โม
ก็ล่ำเกตังตุสินเกลุนดอย
ไผบ่ได้กินอย่า อย่าว่ากันพี่น้องเอ้ยมันอันนี้คือรสชาติดีของคนลาวนี่แหละเมนูเด็ด ของดี มาเด้อมาเด้อ เป็นน้ำมันก้อนกาในกุนเอเอปิงกาก็ได้
ดับเองนี่นะ
ดักอันน่ะ
ช่วยนะ
โอ้ปกาในกาในปลาโลปลาย ปิดนอตินหั่นบางปิ้งน้ำมองนอติน
เออเดี๋ยวอันนี้
แข้งสัตว์กันนะนงนอเออหั่นซ้ำ อันนี้พี่น้อง ปิ้งมา เลือดแปลงมา ของคุณก็อันสาม
ก็อัน
ใจกล้าคือกัน
เราไม่หมดจำตัว ซ้ำ
มาเจอพรีเจเมนมาฮีก้าเออ เนี่ยมันกล้ากินไปแล้วนี่นะเลือดแปลงมา
เอาเรื่องอ่ะ
ก็นี่ครับ โอ้ รอด
ลองแม่ไทยไทยเบนไหม สามลองมึงได้ไหม สามลองอันมึงได้ไหม
ไม่ไทยคลิปก่อน แต่งดังอันดี
นะพี่น้องเลือดแปลงมา
มาเลยเซ็ต
ให้เราเป็นคนแต่งเราเป็นคนร้องเองก่อน อืม
เพื่อ
อืม พี่ยอด บูกันแล้วกันนะ
มาดำมาด
ว่าโน่ขดัง
เรามาแม่
ขนาด
ก็จะไม่
เจ้านกเลี้ยงกับท่านต้องเจอขาดอันคือกันเป็นนี้อันเป็นนี้กับอันซ้ำ วิดแล้วอันนี้บลอนเรื่องหอ
ำก็เล็กมันก็ยอดขาดใคร
อืมก็เรียกเห็นเงี้ย แต่ว่าเปียนี้ก็เรียกก็ต้องมาจากปั้นโมได้เป็น ไม่ได้เป็นน้อง กินหลายคนแซ่บ อืม
น้ำแก้วเจ้าเรียก
แก้วแก้ว แก้วอ่ะ
เดี๋ยวก็เบยว่ามาแก้ว มาเล่าหน้าแม่ เชิญเท่าแล้วเอ็นน้ำตึมดัก
เฮ้ย
เห็นพี่น้องว่าแม่ได้มันคือตัวได้นี่
เอาคนนี้หมดนะ
ตีน
จะล้างทำไม
ตีนหมาอีดีได้
พูดแต่ หัวหน้า
เลือดแปลงหมา
เยี่ยโทษ
แซ่บ
พอแล้ว
อันนั่งสวรรค์เนาะ
อันนั้นวันจะกลับเบี้ยว
อันนั้นมัน เห็น
อันไม่อยากบนเฮาไปนั่งสวรรค์เมียมัน
จะทำอะไรพูด
ไอ้ตาน้ำบายเนาะสาม มันได้พอ
มาดูอู้มา
พอตานะ มีแต่สองคน
มาถ่ายจากเบอร์อะไร
เขา กล้ากิน เขาว่าเลือดมาดำเป็นเป็นยาเขาว่า
อยากว่า
ค่อย
เรียกแม่เรียกเอ๊ก็มาปะแก้ว
ของแท้ไว้เขา
พอแล้ว
อยาก
น้าช่วงนี้เดี๋ยว